สวัสดีครับ ผมอ้ำเดอะตุ่มครับ วันนี้เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ตื้นตันใจมาก ตั้งแต่ ปลูกมะนาวมา3 ปี 2-3 ปี ไม่ประสบความสำเร็จ พยายามจะซื้อมา3 ต้นนะปีละต้น2 ต้น พออยู่ดีๆ ก็ไม่ได้สนใจอะไรต้นนี้นะฮะต้นนี้ไม่ได้สนใจอะไร นะก็ใส่ในนี้ไว้แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไร ตอนสนใจมันก็ไม่ออกก็เลยไม่สนใจ พอมาวันนี้ สุดยอดเมื่อกี้ดูเสร็จปุ๊บ เฮ้ย เจอมะนาว นี่ลูกแรก ลูกแรก ขอโทษ2 ลูกติดแม่งเอ้ย3อุ้ยตายแล้วเพิ่งเห็น3 ลูก เอาแล้วกูรวยแล้วมึง อีนี่กำลังออกดอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดน3 ลูกไม่มีนี่1 ลูก2 ลูกมีอีก5 ลูกแล้วเว้ย รวยแล้วกูรวยแล้ว นี่ลูกที่6นะ6นะลูกที่6นะ นี่มีอีกลูกหนึ่ง7เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยแม่งนี่กำลังออก ไอ้กำลังมานี่กำลังมา7 ลูกข้างล่างนี่มีอีก8เอาแล้วอ้ำเอาแล้ว สงสัยต้องกลับมาดูแลเอาใจใส่อีกแล้ว นี่เป็นเศรษฐีเลยนะเนี่ย มะนาวยิ่งช่วงมะนาวไม่ออกพวกดงดอกก็กำลัง ออกแต่เดี๋ยวจะต้องบำรุงกันหน่อยละรู้สึกว่า จริงๆนี่ข้างล่างก็มีอีกนี่ข้างล่างมีอีกแม่ นี่ อีก นู่นอีกโอ้โหเรียบร้อย10 ลูก10 ลูกนี่ขายปุ๊บซื้อบ้านได้เลย ขายแล้วรวยแล้ว ดีใจมาก เดี๋ยววันไหนเก็บเกี่ยวจะ ถ่ายมาให้ทุกคนดู ดีใจมากนี่มะนาวล็อตแรกในชีวิตนะตั้งแต่หัดปลูกมานี่ โอ้โหนี่ล็อตแรกเลยเดี๋ยวสงสัยต้องเอาลงเดี๋ยวจะเอาลงตรงนี้ เดี๋ยวทุบไอ้นี่ออก เอาบ่อซีเมนต์ลง เรียบร้อย เอาให้ต้นเอาสักไม่ต้องเยอะเอา700-800 ลูกพอ อยากเอาเยอะ <laughs> โอเคครับไปเจอกัน นี่ เดี๋ยวไว้อันอื่นค่อยโชว์ทีหลังบ๊ายบาย